สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ น้องๆหางานเพื่อนหางานทุกคนนะครับ วันนี้พบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้ฮีโร่นะครับมาเจอบริษัท ที่ถือว่าเป็นบริษัทที่เงินดีอีกที่หนึ่งนะครับ เปิดรับสมัครงานจำนวนหลายอัตรานะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับว่ามี ตำแหน่งอะไรบ้าง มี จากที่ฮีโร่ดูคร่าวๆเนี่ยจะมีตำแหน่งพนักงาน โอเปอเรเตอร์แล้วก็เจ้าหน้าที่ IT พวก QC อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ มาเริ่มกันเลย ตำแหน่งงานตำแหน่งแรกนะครับ ชื่อบริษัทก็จะเป็นบริษัท GS Electronic ประเทศไทยจำกัดนะครับ เป็นบริษัทญี่ปุ่นดำเนินธุรกิจผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ Right Handed นะครับ ตำแหน่งแรกจะเป็น พนักงานฝ่ายผลิต เพศหญิงนะครับนี่นะครับที่หลายคน คอมเมนต์นะถามผมนะครับว่ารับเพศหญิงไหมพี่ฮีโร่นะครับวันนี้ก็ได้ นี่นะครับเพศหญิงนะครับ อายุ 19-30 ปี มีบุคลิกรูปร่างสมส่วนสูง 150 ขึ้นไปนะครับขึ้นป้ายว่าด่วนด้วยนะ การศึกษาก็ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นขึ้นไปหรือว่าจบม.3 นะครับ มีประสบการณ์ในสายงานผลิต Right Handed นะครับทำ Right Handed คือจะเป็น อะไรนะเข็มขัดนิรภัยเนาะ หรือชิ้นส่วนรถยนต์จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ สามารถใช้เครื่อง ย่ำอัตโนมัติได้จะพิจารณาเป็นพิเศษ สามารถทำงานล่วงเวลาได้หรือทำงานในวันหยุดได้นะครับ มีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์นะครับ สวัสดิการก็จะเป็นเครื่องแบบพนักงาน ปีแรกจะได้3ชุดนะครับ อายุงานครบ1ปีจะได้ปีละ2ชุดนะครับ เบี้ยขยันเดือนละ300ถึง800 บาทต่อเดือน มีเบี้ยขยันประจำปีด้วยนะครับ มีรถรับส่งพนักงาน จุดรับส่งก็จะเป็นเฉลิมไทยพนัสหนองตำลึงบ้านเก่าพานทองนะครับ ค่าอาหารวันละ40 บาทนะครับ ค่าอาหาร OT 2 ชั่วโมง10 บาทต่อวัน OT 3 ชั่วโมง20 บาทต่อวันนะครับ มีค่าเช่าบ้านด้วยค่าเช่าบ้าน 1,500 บาทต่อเดือนนะครับ มีตรวจสุขภาพประจำปีประกันสุขภาพโบนัสประจำปีเงินช่วยเหลืองานศพ สมรสคลอดบุตรตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดไว้นะครับ วิธีการสมัครก็สามารถสแกน QR code สมัครผ่านออนไลน์ได้เลยนี่นะครับ ส่องให้ชัดๆเลย แล้วก็ตำแหน่งที่2นะครับ จะเป็นพนักงานคลังสินค้าจำนวน1อัตรานะครับ เป็นเพศชายก็ได้หญิงก็ได้นะครับ อายุ 24 ปีขึ้นไป การศึกษาก็มัธยมศึกษาตอนปลาย ก็คือม.6 นะครับ มีประสบการณ์ในสายงานการผลิตสินค้าจะพิจารณาเป็นพิเศษ สามารถขับโฟล์คลิฟต์ได้ สามารถทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุดได้ มีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์หรือจักรยานยนต์ อันนี้ก็ขึ้นป้ายว่าด่วนนะครับ สวัสดิการก็จะเป็นอันเดียวกันไหม เครื่องแบบพนักงาน 3 ชุดปีแรกเบี้ยขยัน ค่าเช่าบ้าน เบี้ยขยันสวัสดิการก็อันเดียวกันนะครับ ก็ สมัครผ่าน QR code ได้นะครับ มาตำแหน่งที่ 3 นะครับ ตำแหน่งที่ 3 เป็นเจ้าหน้าที่ IT Support นะครับจำนวน 1 อัตรา ก็ตามนี้นะครับ Job มี Job Description นะครับ ก็ขึ้นว่าด่วนเหมือนกันนะครับเนี่ย Social Security Verification แม่นบ่อ่านถูกบ่ก็ตามนี้นะครับ เพศชายนะครับ 23 ถึง 29 ปี จบการศึกษาระดับป.ตรี มีประสบการณ์ทำงานในโรงงาน 1 ปีขึ้นไป ผ่านการเกณฑ์ทหาร มีทักษะทางด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ มีความอดทน กระตือรือร้นในการทำงาน สามารถทำงานภายใต้ความกดดันได้ สวัสดิการก็อันเดียวกันนะครับ ตำแหน่งที่ 3 ที่ 4 ตำแหน่งที่ 4 จะเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพจำนวน1อัตรา หรือว่าจปนี่เองนะครับ ก็ส่งมี job description ส่งไปนะครับ ตรวจสอบและอ๋ออันนี้เป็นหน้าที่ตรวจสอบและเสนอแนะให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีววินัยและสภาพแวดล้อมการทำงาน วิเคราะห์เพื่อชี้บ่งอันตราย แนะนำให้ลูกจ้างปฏิบัติตามข้อบังคับของความปลอดภัย ตรวจวัดและประเมินสภาพแวดล้อมการทำงาน คุณสมบัติก็เป็นเพศชายอายุ 21 ปีถึง 29 ปี จบการศึกษาระดับป.ตรี มีประสบการณ์ทำงานในโรงงานอย่างน้อย มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ผ่านการเกณฑ์ทหาร มีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ มีความอดทนและกระตือรือร้นในการทำงาน สามารถทำงานภายใต้ความกดดันได้นะครับ สวัสดิการก็อันเดียวกันตำแหน่งที่ 3 อันนี้เป็นน่าจะเป็น QC พนักงานฝ่ายประกันคุณภาพ 2 อัตรา เพศหญิง อ๋อ นี่เป็นเพศหญิงนะครับเนี่ย ด่วนเลยนะครับ เพศหญิงอายุ 26-35 ปี การศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นขึ้นไปม.3 ขึ้นนะครับ มีประสบการณ์ในสายการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์พิเศษ มีความรู้เรื่องเครื่องมือวัด เวอร์เนียร์ ไมโครเมเตอร์ แล้วก็สเกล จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ สามารถทำงานล่วงเวลาได้ หรือทำงานในวันหยุดได้นะครับ สวัสดิการก็อันเดียวกันนะครับ ตำแหน่งที่ 6 นะครับ พนักงานซ่อมบำรุงจำนวน 2 อัตรา เพศชายอายุ 25-30 ปี การศึกษาระดับปวส ขึ้นไป มีประสบการณ์การทำงาน ตำแหน่งช่างซ่อมบำรุงทั่วไปจะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ สามารถใช้เครื่องมิลลิ่งได้ สามารถทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุดได้ มีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ สวัสดิการก้อนเดียวกันนะครับ เงื่อนไขก็จะเป็นการสมัครงานผ่าน QR code นะครับ ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่านะ นี่เราจะพยายามเล็ง QR code ไว้นะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ นี่นะครับสำหรับน้องๆน้องที่ถามนะครับว่า พี่ฮีโร่มีตำแหน่งพนักงานตำแหน่งให้กับพนักงานหญิงบ้างหรือเปล่านะครับ ผู้หญิงอยากทำงานนะครับ ก็เป็นบริษัทนี้เลยนะครับเนี่ย GS Electronic นะครับ เป็นชิ้นส่วนรถยนต์ด้วย มีหลายอัตรานะ เฉพาะผู้หญิงนะ อันนี้ฝ่ายผลิตก็ผู้หญิง QC ก็ผู้หญิง ครับ อันนี้ก็ผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะครับ แต่เน้นๆคือฝ่ายผลิตกับ QC นะครับเนี่ย รีบๆมาด่วนเลยนะครับ สถานที่ตั้งนะครับ สถานที่ตั้ง จะบอกฮีโร่จะบอกจุดใหญ่ๆนะครับ ผมจะบอกจุดใหญ่ๆไว้นะครับ จะเป็น ถ้าใครรู้จักซอยบ่อดินนะครับ บ่อดินของอมตะซิตี้นะครับ อยู่เฟสที่ 7 นะครับ ถ้ามาจากฝั่งเฟส 6 ฝั่งนู้นจะเป็นเฟส 6 บ้านเก่า มาฝั่งนู้นปุ๊บมาก็ข้ามทางรถไฟ ข้ามทางรถไฟเสร็จ วิ่งมาก็มาเลี้ยวขวาซอยที่ 2 ครับ เลี้ยวขวาซอยที่ 2 เข้ามาจะเป็นบ่อดิน จะมีรถบรรทุกขนดินออกไปเยอะๆเลยนะครับ ก็วิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะ จนว่าสุดซอยนะครับ สุดซอยจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ทางโรงงานก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ น้องๆรีบมานะครับ เดี๋ยวฮีโร่จะลงตำแหน่งที่อยู่ไว้นะครับ เพราะว่า งานน่ะโดยปกติหายากอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่า งานที่รับผู้หญิงนะครับ หายากยิ่งกว่าเนี่ย เป็นบริษัทที่รับสมัครพนักงานผู้หญิงนะครับ หายากมาก โอเคนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ได้งานจากคลิปของฮีโร่ไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ